เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้มีคนขอมาบอกว่าให้หมีฟาร์ม demon ให้ดูว่าได้เงินเยอะจริงหรือเปล่า โอเค ก็จัดให้เลยครับวันนี้นะ ก็หมีฟาร์มเรียบร้อยครบหมดแล้วก็อ่ะให้ดูครับ stamina อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เรียบร้อยแล้ว ถามว่าเลเวลมันช้าไหม อันนี้หมีบอกเลยนะ ก็อย่างเช่นเจ้าหิมะจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไอตัวนี้จะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าๆก็ต่างกันพันหนึ่งแล้วก็ job ไอตัวนี้ได้อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าตาแดงจะได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย ก็มากกว่าพันหนึ่งเพื่อนๆต้องเลือกเอาเนาะเลเวลกับ job ช้าแต่รวยกว่าเยอะอ้าวถามว่าเจ้าตัวนี้ได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมีเปิดไล่ให้ดูนะเดี๋ยวมีคำนวณเงินเรียบร้อยหมดแล้ว เงินสดมีได้อยู่แค่ หนึ่งจุดห้า ทำไมได้ถึงได้เงินเยอะกว่าอาชีพอื่นใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นในส่วน skill นี้ เราได้เด้งเงินทั้งหมดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยขอขออภัยขออภัยจำผิดเกมจำผิดเกมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอาชีพอื่นฟาร์มน่าจะได้อยู่แค่ประมาณล้านหนึ่งถึงหนึ่งล้านสองฟาร์มพ่อค้ายังไงก็เงินได้เงินเยอะกว่าอยู่แล้วครับ มันคือ way ที่ดีนะครับอ่าต่อไปวันนี้มีโชคดีได้การ์ดมาอีก ก็มูลค่าการ์ดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็รวมไปสี่ใบอยู่ที่ หกล้านห้าแสนหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ จริงๆราคามันตกนะ ก่อนหน้านี้ที่หมีไม่ได้บอกที่ฟาร์มตรงนี้ใบมันประมาณล้านแปดสองล้านนะ สบายๆนะครับอ่าเดี๋ยวมีดอกอะไรอีกใช่ไหมครับ ก็เป็นก็เป็นในส่วนดอกไม้ มีแหลกมากเลยแป๊บนึงนะครับ เล่นในมือถือแหลกทุกทีเลยไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยวขออนุญาตบอกโอลิก่อนไหนๆเจอแหละ โอลิจะมีได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก้อนโอลิโอลิก้อนหนึ่งตกอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบแปด คูณกันจะได้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นเวที่ดีนะ แต่ว่าดอกไม้เราจะได้เยอะกว่าอาชีพอื่น เพราะว่าเรามี skill เด้งครับ ได้ขยับเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ นี่ดอกไม้นี่ครับ เจ้า Fantasy Flower จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถ้าเราเอามาคูณกับ สองพันห้าสิบเก้า จะได้อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นเป็นราคาที่เยอะอยู่ ต่อไปเป็นในส่วนมันจะ drop อาวุธเป็นขยะ อันนี้จะมีราคาอยู่ที่แป๊บนึงนะครับ มีแหลกจริงๆนะไว้เลื่อนไม่ลงเลยเนี่ยทำเครื่องหมายไม่ทำครับ ผมไม่ทำเครื่องหมายครับ ขออภัยครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ครับ ซึ่งเจ้าดาบขยะตรงนี้หมีเอาไป test ขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เดี๋ยวหมีจะไป test ขายดูด้วยนะครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไล่ก่อน แล้วก็บูบูปินแต่วันนี้หมีไม่ได้บูปินนะครับ บูปินก็คือตรงนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูข้างล่างได้เลยครับ จะมีของ drop ซึ่งบูปินตอนนี้จะเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะ แต่วันนี้ไม่ได้นะ แต่อย่างอื่นก็ได้ปกตินะครับ ของรางวัลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปขายขยะให้ดูเนาะ พ่อค้าเขาจะมีในส่วน skill ขายขยะเพิ่มได้เงินเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จะมีมีอย่างที่บอกไง วันนี้หมีได้เงินอยู่ที่เกือบสิบล้านเลยนะ เก้าล้านเก้าแสนหนึ่งพันแปดร้อยสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามครับ ฟาร์มแล้วรวย บอกแล้ว พ่อค้าไม่ทำให้ผิดหวังครับ บอกเลย อยากจะเล่นอาชีพอะไรก็เราต้องรวยก่อน รวยก่อนจะเล่นอะไรก็เก่งหมดครับ แค่นั้นเอง เพราะเราบอกแล้วว่าค้าก็เป็นเวที่ดีนะครับ เออ หาดาบแป๊บนึงครับ นี่ เจ็ดสิบหก อันครับ อาจจะมีค้างๆกระตุกนิดนึงต้องขออภัยนะครับ วันนี้มันค้างมากเลยหมีไม่รู้เป็นไร เครื่อง เครื่องจะไปแล้วมั้ง เห็นไหม สองแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างที่หมีบอกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรามารวมราคากัน อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตไล่ ไล่ราคาที่ ที่หมีได้มาวันนี้นะครับ เงินสด หนึ่งจุดห้า อ่ะ เป๊ะ ปิงปิงปิง อ่ะ ต่อไปคือขยะขายดาบ สองแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ บูปิ้น สองแสนเจ็ดหมื่น แต่วันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนดอกไม้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนรวมการ์ดที่ได้ราคาอยู่ที่ หกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่ แต่มีขออนุญาตบอกนิดนึง ถ้าวันนี้หมีไม่ได้การ์ด วันนี้หมีได้เงินอยู่ที่สามแสน เออ สามล้านสามแสนห้าหมื่นนะ ปกติหมีฟาร์มหมีได้ประมาณนี้อยู่แล้ว ขายขายอะไรหมดก็ได้ประมาณสามล้านห้า ก็คือกล้าพูดเลยว่ารวยที่สุด ถาม เอ้า ถามว่าพ่อค้ากับลบต่างกันยังไงใช่ไหม พ่อค้า ดี ซี ขายของตรงขยะนี้ได้เพิ่มมากกว่าหนึ่ง พ่อค้าสามารถตั้งร้านขายของได้สิบสามช่องลบทำไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินพ่อค้าเก่งสุด รองมาก็คือลบ อ่า อ่า เรามีขออนุญาตรวมๆตังค์ทั้งหมดที่มีได้วันนี้ก็คือ เก้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ก็เหนาะๆเลย ถ้าวันนี้ขายหมดก็คือ สิบล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนถามหมีบอกว่าทำไมหมี เออ ทำหาเงินได้เยอะ ก็หมีหาวันหนึ่งได้ประมาณนี้แหละ ประมาณ สี่ล้าน ห้าล้าน บางวันโชคดีก็ สิบล้าน แล้วก็มีขายของทั้งหมด ยี่สิบเก้า ช่อง ยี่สิบเก้า ช่องทำยังไงก็ใต้คอมเมนต์เลยก็คือไปสร้างตัวเด็กขายเพิ่มอีก แปด แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แปด แล้วก็ตัวพ่อค้าอีก สิบสาม แต่อนาคตเดี๋ยวหมีจะทำไวท์สมิธอีก สอง ตัวก็จะได้ขายของทั้งหมดคือ สามสิบเก้า ช่องก็ สิบสาม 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 ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หาขยะขายหาของขายให้มันขายได้ อันนี้ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าอันนี้มันเรื่องใช้หมองแล้ว เรื่องใช้หมองแล้วครับ เพื่อนๆสามารถมาเช็คตรงนี้ได้ครับหมีเช็คตลอดนะ อะไรขึ้นหมีก็หามาขายแค่นั้นเอง อ่ะอย่างไมเจติกเราก็เรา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 ก็ไปล่าบาโฟเมตอย่างเงี้ย อ่ะเห็นนะ อะไรขึ้นเราก็ไปล่าครับ แค่นั้นเอง อ่าเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เร็วเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะหรือว่าอยากจะให้หมีเอ่อฟาร์มตัวไหนบอกได้นะ จะเอาวัวไหมตัวหลักไปฟาร์มได้นี่หมีไม่ซีเรื่องเลเวลหมีซีอย่างเดียวคือเรื่องเงิน ขออย่างเดียวให้เรารวยครับ เรารวยข้อดีของรวยทำอะไรก็บวกสิบห้าทั้งตัว ต่อไปก็คือทำสมุดพันแปด attack พันแปดแค่นี้ครับเราก็สามารถสู้สุลต่านได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักปีหนึ่งหรือครึ่งปีนะเท่าที่หมีมอง เห็นป่ะ attack ตอนนี้หมีอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วหมีก็ว่าทำได้สายฟรี แปดร้อย ก็คือแบบเก่งมากแล้วนะ ระดับหนึ่งแล้วอะถูกปะอ่ะเผื่อใครอยากทำไกด์อะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ บอกเลยครับพ่อค้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเรื่องเงิน